ผมว่าชีวิตผมเนี่ยผมไม่เคยเลยครับไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับพี่เห็นด้วยเหรอครับ เห็นด้วยเหรอผมกลัวว่า พอคืออะไรอย่างงี้เขาจะเสียหายครับ เสียง
เสียงกระหึ่มเกินเดซิเบลเกิน
กระตุก มันประมาณ เดซิเบลมันทำให้อาจจะหลอดไฟแตกบ้างอะไรบ้าง ต้องขอโทษทาง
ขอโทษล่วงหน้า
ขอโทษไว้ก่อน
ดำดงเวอร์ชั่น
เวอร์ชั่นใหม่
ใหม่
ครับผมก็ไม่ได้เป็นเวอร์ชันเดียวหรอกครับแต่ว่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่อะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ดำดงเราก็เคยแต่งตัวแบบอย่างอื่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เราเป็นตลกไง
อืม
entertain แล้วก็มีแต่งตัวบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้บ่อยส่วนใหญ่ก็เป็นชุด ไอ ชุดที่ ซื้อมาชุดแบบชุดผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ
อืม
เรื่อง ทรงผมแล้วก็ชุดนี้เป็นของหัวหน้าเขาจัดเตรียมไว้ให้ครับแล้วแต่ว่า หน้านี่ผมก็ยังนั่งยึดอยู่เอายังไงดีผมก็เปิดไปเจอคุณนินิวครับ
ค่ะ
คุณนินิวเขามีอยู่คลิปหนึ่งอะเขาทำเดินบ่งเดินแบบผมเห็นแล้วก็เอามาเป็น เล็บ
Reference
ผมว่าชีวิตผมเนี่ยผมไม่เคยเลยครับ มันก็อึ้งๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
งงๆอยู่เหมือนกันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
แต่อย่างที่บอกผมก็พยายามทำปกติแล้วอะ
กดดันไหมถามจริง
ค่ะ
ไม่กดดันครับผมกลัวว่า พอคืออะไรอย่างงี้เขาจะเสียหายครับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียง
เสียงกระหึ่มเกินเดซิเบลเกิน
กระตุก มันประมาณ เดซิเบลมันทำให้อาจจะหลอดไฟแตกบ้างอะไรบ้าง ต้องขอโทษทาง
ขอโทษล่วงหน้า
ขอโทษไว้ก่อนคือผมมาชอบแต่งหน้าผมมาชอบโจ๊กเกอร์ผมชอบดูพวกสกู๊ปข่าวที่มันเป็นแบบว่าทำมาเขาเข้าถึงตัวละครอะไรเงี้ยผมก็เลยมีนิดเดียว ไม่ให้มันเลอะเกินไปกว่านี้ครับพี่เห็นด้วยเหรอครับ เห็นด้วยเหรอก็เนี่ยก็แต่งตามเขาครับใช่เดี๋ยวเราก็หาเปลี่ยนไปเรื่อยครับท่านเจ้าภาพที่ขอแล้วยังไม่ได้ขอนะครับคือถ้าเกิดเห็นบทนี้แล้วชื่นชอบคือต้องบอกว่าผม ก็เล่นบทอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบทไหนนะครับบทไหนที่ได้รับศิลปินคนไหนที่ได้เล่นก็ ให้กำลังใจนะครับอย่า เรียกว่าอะไรอย่ามองข้ามความสำคัญอย่าดราม่ากันนะครับผมทุกคนมีหัวจิตหัวใจนะครับมีหัวจิตหัวใจแล้วก็ มีความเป็นคนนะครับมีความเป็นคนอยู่แล้วก็ทุกคนต้องการกำลังใจ นะครับในการแสดง ทุกตัวทุกคนเลยครับ